รวมรถมือสอง JK ค่ะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถเก๋งมือสองนะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ รถยนต์ Honda City นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 i-VTEC เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถยนต์สีดำ ปี 09 นะคะ แม็กสวยครบชุดค่ะ สีสันมีริ้วรอยบ้าง บางจุดมีตำหนิบ้างบางที่ เน้นตามสภาพเลยนะคะ ในราคาตัดเงินสด 110,000 บาทค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 นิ่ง ๆ วิ่งได้สบายเลยค่ะ ด้านหลังกว้างๆ ใส่ของได้เยอะ ภายในก็ยังดูสวยสะอาด ใช้งานได้ปกติ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะ รถมีเล่มมีทะเบียนชุดโอนให้ครบเลยนะคะ 110,000 บาท ราคาเงินสดค่ะ สนใจดูรถในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง ติดต่อโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถโทรอย่างเดียวนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่ช่องทางการติดต่อให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ